สวัสดีครับมื้อนี้ มาเที่ยวธงครับ เอา ชมพู่ขั้นเก่าขั้นเดิมมา ล่องครับ เฮ็ด อันนี้ไม่ครับ แต่ว่างานก็สิบ่ดีปานใดครับ เฮ็ดขากระจกไม่ครับว่ามันสิสั่นบ่ครับขี่แห้งๆครับ กระจกบ่ทันใส่ครับ ใส่ไว้อันเดียวก่อนครับ คุณทรัพย์อยู่ครับ เดี๋ยว โอ้ไฟตัวนี้สั่นแน่ครับ ไปสิล่องแล้ว
ฮะ
ไปนั่งพุ่นสิล่อง
เดี๋ยวเจ้าไม่ครับพี่น่ะ โอ้ อีโมหอรถ
เอาไอ้ครับอยู่เดี๋ยวถอยมาว่างั้น
น้อยเดียวเนี่ย
เอ้ย
มีเพื่อน
เอาโอเคครับไปแบบเฮฮาปาร์ตี้ครับสิล่องรถครับเอาถือ สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนที่ เขามาเบิ่งมื้อนี้ครับจะลอง หากระจกไม้ครับเฮ็ดไม้ครับไปแล้วครับเกียร์หนึ่งครับไปแบบฮ่าๆครับ โอเคครับไปกันเลยครับ ประสานเสียงได้ไหม
โอ้ยสิ่งแล้วครูบา
เอาน็อตรุดก่อน
เต่าแก่เจ้าก็เห็นกระจกรถที่หยังบ่ครับ บ่ผ่าน เห็นว่ามันขังซุ่มไก่
มันเขาถนนมา
ขับรถเขาบ่ข่อยว่ามันไม่รุ่นเนาะ
โอ้
ไฟของเล่น
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้องผู้ใดอยู่ถนนดีครับดีครับ
ล่องแต่เนี่ยล่องแต่เนี่ย
เริ่มแต่ครับเริ่มแต่ครับ
<laughs> โอ้ เอ้ยเบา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  จาน โอ้ยเฮ้ยดีเดียมดีเดียม กูตกแก่เจ้า เบาเนี่ยเบาเนี่ย ส้นสายรถพยานนอนเสียหาแล้ว โอ้ยโอ้ยเมาเหล้า เบาเบา
ไปเสีย
เป็นจั่งใดครับ รถดีบ่ครับ คือบ่ คือบ่ เฒ่าแก่
ได้จับความเร็วว่างั้น
ฮะ
จับความเร็วว่างั้น
จับจั่งใด
ฮะ
บ่ได้จับเลยล่ะ
บ่ มันเร็ววะ
โอ้
กะว่าจักเท่าใด
เบิ่งหันกะว่ามัน 100 กว่าแล้วมั้ง
โอเคครับ มาฮอดบ้านแล้วครับ
กดไหน กดไหน
เฮาสิสามช่าบ่ได้แล้ว
กดไหน
อิหยัง
กดไหน กดนี่วะ
เอา มึงสิเว้าอิหยัง
เออ
มันดังบักห่า
เออ
มันดัง
เอาไหนนี่
นี่แหม
สิสอนวิธีการจีบสาว
นี่แหม นี่แหม
โอ้
เว้าเบิ่งเอา เฮ้ย
นี่ครับพี่น้อง
เสียงประยุทธ์กันอ่ะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนด้วยนะ
เกลือนะจ๊ะเด้อกว่า
เดี๋ยวถือแฟนชิปแล้วจ้ะ
เอาเสียงประยุทธ์กันอ่ะ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ นะ
ยังต่ออ่ะ
โอ้วะ จำไม่ได้ จำได้ จำได้
โอ้ย
บ่ได้เตรียมมา บ่ได้เตรียมมา ไอ้เสื้อมาก็มาเลย
โอเคครับ พาซิ่งส่ำนี้แหละครับ มันเข้าหมู่บ้านแล้วครับ โอเคครับ เอา ประยุทธ์กันนะ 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 โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดปักตะไคร้ กดกระดิ่งครับ บ๊ายบายนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ